สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้ผมเป็นไงฮะช่วงสุดสัปดาห์ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับผม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกการเที่ยวครับผมแล้วกลับมาดูอาร์เซนอลที่เกมนัดนี้เนี่ยจะต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับ ในถิ่นเจมส์ปาร์คถือว่าเป็นเกมนัดสำคัญอีกแล้วครับท่านเพราะค่ำคืนอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ทางสเปอร์ก็เปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ด้วยสกอร์1-0ครับพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยครับผมสำหรับทางเบอร์ลี่ทางแฮร์รี่เคนก็ยิงจุดโทษไป 1-0 ถือเป็นประตูชัยครับ ก็ต้อง อัตหิอัตโนนาโถครับผมตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเกมนัดนี้จะต้องชนะให้ได้ครับไม่ต้องกังวลครับผมต้องเอาชนะ นิวคาสเซิลให้ได้ครับแต่ก็ตามครับผมมันก็น่ากังวลเหมือนเดิมครับเพราะนักเตะนั้นมีการบาดเจ็บหลายต่อหลายคนทีเดียวครับผมสำหรับทางทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับ เราไปดูเนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับผมเราจะมาดูนักเตะที่มีการบาดเจ็บของทั้ง2ทีมนะผมจะเห็นได้ว่า ทางฝั่งเจ้าบ้านก็บาดเจ็บเยอะเหลือเกินครับผมมีทางโจเจเชวีวิลล็อกมีทางแฮร์รินคลาร์กไฮเดน จาเมลลูอิสไลอันเฟเซอร์แล้วก็เฟเดริโกเฟเรนเดสนั้น น่าจะรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนักเตะที่ปิดม่านลูกซีซั่นไปแล้ว2คนนั่นก็คือทางโทมัสปาเตอิเลนทินี่ มีนักเตะที่โดนแบนอย่างทางล็อบโฮดิ้งครับผมอันนี้ก็เสียค่าโง่ครับผมไปเตะซองฮึงมินนะฮะไปทำฟาวล์ซองฮึงมิน ได้ใบแดงไปนัดล่าสุดที่เราแพ้เลเทครับผมแพ้สเปอร์ 3-0 นักเตะทางกาเบรียลคาเยสก็ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามครับ จากนั้นครับผมจะมาดูเสือผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะถูกส่งสนามในเกมนัดนี้ของทั้ง2ทีมครับเริ่มต้นที่ฝั่งเจ้าบ้านผมก็มีทางผู้รักษาประตูอย่างทางดูบับก้าเซนเตอร์2คนใช้เบิร์นชาแบ็คขวาทิปเปียแบ็คซ้ายทาร์เก็ต มิดฟิลด์3คนครับผมใช้จูลิงตันโบโนกิมาเลสและก็ลองสตาฟ แนวรุก3คนครับผมใช้แซงแม็กซิแมงอาร์ลวิลสันอาร์มิรอนครับ อาร์เซนอลครับผมมาในแผนตัวเก่งครับผมปรับไม่ได้แล้วผมก็คือ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูใช้แรมเดลเซนเตอร์2คนครับผมทาเก้และโทมิยสุผู้ทางเป็นไว้แบ็กซ้ายตาวาเลสแบ็กขวาเซลิโซเลสมิดฟิลด์คู่กลางครับผมใช้เอเนนี่จากคู่ทางกาลิชาก้าในลูกฝั่งขวาโพโยซาก้าฝั่งซ้ายเอมิซิปิโล มิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมใช้มาติโอเดนการ์ดส่วนของหน้าตัวเป้าใช้เอ็ดดี้เอ็นเกเทียครับ เมื่อมาดูสถิติการพบกันนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าสถิติการพบกัน6นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมเนี่ยอาร์เซนอลดูเหมือนว่าจะข่มมิดเลยนะครับผมชนะ6เกมรวด นิวคาสเซิลนั้นชนะไม่ได้เลยฮะแต่แล้วก็ตามครับผมมองว่าเกมนัดนี้เนี่ย นักเตะอาร์เซนอลนั้นไม่พร้อมหลายๆครับผมเซนเตอร์แบ็กของเราดูว่าเราจะบุกมาชนะนิวคาสเซิลได้หรือเปล่าผมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมแต่สถิติข่มมิดเหลือเกินครับผมเจอกัน6นัดล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลชนะถึง6เกมครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับผมอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแข่งไป 36 เกม มีอยู่ 66 แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลครับผมอันนี้ก็รอดตกชั้น 100% นะครับแข่งไป 36 เกม มีอยู่ 43 คะแนนครับ จุดเด่นจุดด้อยของทั้ง 2 ทีมครับผมจะเห็นได้ว่านิวคาสเซิลผมมีจุดเด่นอยู่ 5 ข้อด้วยกันครับ เป็นทีมที่ยิงประตูจากลูกฟรีคิก เป็นทีมที่เล่นลูก counter attack ได้ดี สร้างสรรค์โอกาสการทำประตูหลายต่อหลายครั้งแนวรับเก่งการดวลกลางอากาศ แล้วก็แนวรับ เก่งในเรื่องของการขโมยบอลจากทางฝั่งคู่แข่ง จุดเด่นของทางฝั่งอาร์เซนอลผมมีอยู่ 4 ข้อด้วยกันครับ เล่นลูก counter attack ได้ดี เป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสในการยิงไกล เป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็แนวรับครับป้องกันลูก set piece ได้ดี จุดอ่อนของทางนิวคาสเซิลผมหลายข้อเหลือเกินครับ เป็นทีมที่กองหน้าเก็บบอลได้ไม่ดีจบสกอร์เปลืองแนวรับป้องกันพื้นที่สุดท้ายได้ไม่ดีแนวรับมักจะก่อความผิดพลาดในพื้นที่อันตราย แนวรับมักจะป้องกันการโจมตีบริเวณด้านข้างได้ไม่ดีแนวรับมักจะป้องกันการวางบอลยาวจากทางฝั่งคู่แข่งได้ไม่ดีแนวรับแพ้การดวล skill ผู้เล่นจากทางฝั่งคู่แข่ง แล้วก็แนวรับครับมักจะก่อความผิดพลาดส่วนบุคคล หลายต่อหลายข้อเหลือเกินครับผมสำหรับทางนิวคาสเซิล อาร์เซนอลผมมีจุดอ่อน 2 ข้อด้วยกันครับแนวรับป้องกันลูกยิงไกลได้ไม่ดี แล้วก็แนวรับครับแพ้การดวลกลางอากาศสไตล์การเล่นของทางฝั่งนิวคาสเซิลครับผมเขาบอกว่าเป็นทีมที่ส่งบอลไปมา เป็นทีมที่ยิงไกล เป็นทีมที่เล่นบอลจังหวะชิ่ง 1-2 โจมตีบริเวณด้านซ้าย ก็แนวรับครับเล่นบอลเอกสี่ครับผมเล่นบอลแรง ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลผมก็ มีสไตล์นั่นก็คือว่ามีการส่งบอลไปมา มีการชิ่ง 1-2 มีการ control เกมมาในฝั่งคู่แข่งโจมตีตรงกลางสนาม สร้างสรรค์โอกาสการทำประตูหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็สื่อผู้เล่นตัวจริงนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับ สิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนั้นนี้ครับผมเขาบอกว่าทางนิวคาสเซิลนั้นน่าจะโจมตีอาร์เซนอลโดยการใช้ลูกกลางอากาศครับ ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนั้นนี้นะฮะ ก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเกมที่คู่คี่สูสี แล้วก็เสมอกันไปด้วยสกอร์2-2 ครับ ไม่เอาครับผมเกมนี้ต้องชนะให้ได้ฮะ ว่าตอนนี้อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนั้น ทางสเปอร์นำอาร์เซนอลแล้วผม2แต้มครับผมเกมนี้อาร์เซนอลจะต้องชนะกลับมาให้ได้ครับผมเพื่อเบียดแย่งอันดับ top four ผม แซงทางสเปอร์ขึ้นไปขึ้นอยู่อันดับ4ให้ได้ นะฮะก็ลุ้นเหมือนกันครับว่าอาร์เซนอลจะทำได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า คือเกมนี้ครับผมยิ่งยั่วครับผมเสมอไม่พอฮะต้องชนะให้ได้นะครับผมเพราะว่าไม่อยากจะเป็นลุ้นนัดสุดท้ายครับผมหัวใจจะวายครับ เพื่อนๆคิดว่าอาร์เซนอลจะบุกมาชนะนิวคาสเซิลได้หรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แต่ทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับเป็นการปรีวิวเกมนัดสำคัญเกมนัดนี้เพื่อคิดว่าผลสกอร์จะออกมายังไงอย่าลืมเชียร์ด้วยกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องนะครับผมคืนนี้เชียร์ด้วยกันครับผมตี 2ครับ